สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 23 ตุลาคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องราวของฟาบินโญ่นะครับนะที่ออกมาเผยว่าวิธีที่เขาจะเดินตามรอยฟานไดค์เนี่ยเขาทำอย่างไรนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของ3ประสานตัวสำรองนะครับ JMS นะครับพวกนี้ ประทับใจเจอร์เก้นคล็อปป์มากเจอร์เก้นคล็อปป์อธิบายให้ฟังรวมไปถึงอัปเดตซิมิคาสด้วยนะครับอาการบาดเจ็บของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองยาถ่าย1 2 3ผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้สามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพฝากเอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึง Suzuki Motor Thailand นะครับนำเสนอรถยนต์ Suzuki GL Max Edition นะครับก็เป็นรถยนต์ Eco Car นะครับประหยัดน้ำมันด้วยหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับแล้วก็ตกแต่งภายนอกเนี่ยแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมีสติกเกอร์ลาย GL Max Edition ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ราคาประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับสนใจติดต่อไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับหรือว่าไปที่แฟนเพจของ Suzuki Motor Thailand ก็ได้นะครับฝากไว้ด้วย มาดูข่าวสารในวันนี้นะครับเตรียมมาให้เพื่อนๆก็ครบถ้วนนะครับไปเริ่มกันที่เรื่องราวของอาการบาดเจ็บผู้เล่นเราก่อนนะครับคอตตาซิมิคาร์ดเนี่ยมีคนถามผมมาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะ หายไปไหนทำไมไม่มีชื่อแล้วก็ไม่เห็นภาพซ้อมมาสักพักหนึ่งแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครย้อนกลับไปจริงๆนะเราก็จะรู้ว่าเขาเจ็บอยู่แต่เพียงแค่ว่าไม่นึกว่าขนาดว่าผ่านเบรกทีมชาติมาแล้วยังไม่หายบาดเจ็บนะอาการบาดเจ็บของซิมิคาร์ดเนี่ยเป็นบริเวณต้นขาครับซึ่งล่าสุดนะครับนักข่าวสายหงแดงนะครับอย่างเดวิดลินส์นะครับเมื่อก่อนเดวิดลินส์เนี่ยอยู่ลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดอยู่มานานแล้วแต่ตอนนี้แกออกมาครับนะเดวิดลินส์แล้วแกก็มารับงานเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นพาร์ทไทม์เป็นอิสระเป็นฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้แกก็รับงานเขียนข่าวให้กับ This Is Anfield ครับซึ่งตอนนี้แกก็อัปเดตนะครับ ว่าซิมิคาสเนี่ยคาดว่าน่าจะกลับมาซ้อมได้ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าก็คือน่าจะหลังจากวันจันทร์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะกลับมาซ้อมได้ นะ ก็น่าจะเป็นแผนงานน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ มาต่อกันที่คู่แข่งกันบ้างนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้ครับพรุ่งนี้แล้วนะครับเราจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับโดยเปิดแอนฟิลด์พบกับเชฟฟิลด์นะ โดยกุนซือของพวกเขานะครับคริสไวเดอร์นะครับกุนซือเชฟฟิลด์ก็ออกมายืนยันนะครับว่า โอเคอาการบาดเจ็บของเฟอร์กิลฟานไดค์ของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสียหายต่อทีมลิเวอร์พูลแต่เขามองว่าผู้เล่นของทีมเขาที่บาดเจ็บอยู่ตอนนี้เสียหายหนักกว่าการที่ลิเวอร์พูลเสียฟานไดค์นะครับ โดยเขาให้เหตุผลนะครับว่าเมื่อวานนี้เขาแถลงข่าวนะครับเขาบอกว่า เราเสียเนี่ยจอห์นเฟรกนะครับจอห์นเฟรกคือ กองกลางตัวจริงนะครับแจ็คโอคอนเนลเนี่ยกองหลังตัวจริงลีดมูเซตนะครับกองหน้าตัวจริงเนี่ยเสียไป3คนซึ่งเขาบอกว่า3คนนี้ที่เสียไปเนี่ย สำหรับเชฟฟิลด์เนี่ยมันถือว่าเป็นการสูญเสียที่ใหญ่กว่าการที่ลิเวอร์พูลเสียฟานไดค์เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่านี่คือสถานการณ์ที่สโมสรเชฟฟิลด์ของเขาเนี่ยต้องผ่านในช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับ แน่นอนลิเวอร์พูลเสียฟานไดค์ไปแต่ลิเวอร์พูลยังมีผู้เล่น world class ในทีมอีกหลายคนยังมีผู้เล่น academy ที่ทำผลงานได้ดีอีกหลายคน3แนวรุกก็ยังอยู่ครบซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ยังสามารถทำร้ายพวกเขาได้นะครับเขาจะเปรียบเทียบว่าด้วยขนาดทีมของเขาที่มันไม่ใหญ่เสีย3คนนี้ไปมันมหาศาลมากนี่คือสิ่งที่ไวเดอร์เขาบอกนะครับอันนี้ก็อัปเดต สภาพทีมคู่แข่งให้ฟังกันด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือลีอานบูสเตอร์เนี่ยนัดที่แล้วกับเชฟฟิลด์เนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองครับแต่นัดนี้เนี่ยทางด้านคริสไวเดอร์บอกว่าเดี๋ยวพิจารณาดูก่อนว่าจะส่งลงตัวจริงหรือส่งสำรองแต่แน่นอนจะมีส่วนร่วมกับทีมในนัดนี้แน่นอนนะครับ ก็ ผมก็ลืมนึกไปเลยนะตอนแรกนะอันนี้โดยส่วนอันนี้ผมพูดเองนะผมก็ลืมนึกไปเลยว่า บูสเตอร์เนี่ยย้ายไปเล่นแบบถาวร 23.5 ล้านปอนด์ผมก็ลืมนึกไปเลยนึกว่าย้ายเล่นแค่ยืมตัวแบบในสมองส่วนหนึ่งมันลืมนึกอ่ะ ก็เลยงงว่าเอ๊ะลงได้เหรออ๋อมันย้ายขาดนี่หว่านะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เล่นในแอนฟิลด์แต่ว่าไม่ใช่สีเสื้อของลิเวอร์พูลแต่เป็นสีเสื้อของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ มาต่อกันที่ควันหลงสำหรับเกม UEFA แชมเปี้ยนลีกกันบ้างนะครับมาดูฟาบินโญ่นะครับมหาเทพหมอปลาของเราที่เล่นทดแทนเฟอร์กิลฟานไดค์แล้วก็ได้รับคำชมอย่างมากมายเคลียร์สกัดจากเส้นเมื่อวานนี้เจ้าตัวเนี่ยล่าสุดก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับหลังจากจบเกมถึงแนวทางแล้วก็วิธีการที่เขาทดแทนฟานไดค์เนี่ยเขาทำได้อย่างไรนะครับโดยเจ้าตัวบอกว่าแน่นอน สิ่งสำคัญอย่างแรกเลยคือผมไม่ใช่เฟอร์กิลฟานไดค์ นะผมไม่ใช่เฟอร์กิลฟานไดค์แล้วก็ฟานไดค์เนี่ยคือกองหลังที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้แน่นอนการทดแทนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าเขาได้คุยกับผู้จัดการทีมและผู้จัดการทีมก็บอกกับเขาว่า สิ่งสำคัญนะ ถ้าคุณจะทำหน้าที่บทบาทแทนเฟอร์กิลฟานไดค์คุณต้องพยายามนะครับ talk more try and organize the team คุณต้องพยายามพูดกับคนอื่นมากขึ้นหมายถึงอาจจะส่งเสียงสั่งการหรือว่าให้เสียงคนอื่นมากขึ้นแล้วก็ organize จัดการทีมให้มากขึ้น นะครับและสิ่งสำคัญต้องพยายาม เล่น second ball ให้ดี second ball คือการสกัดบอลจังหวะ2หรือการเล่น pressing นั่นคือหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายมาแล้วเขาก็ทำอย่างสุดความสามารถของตัวเองนะครับฟาบินโญ่บอก ยังมีครับเขาบอกว่าเฟอร์กิลฟานไดค์เนี่ยตั้งแต่เขาทีมรู้นะครับและตัวเขาเองก็รู้ว่าฟานไดค์จะต้องเจ็บยาวเนี่ย เจ็บยาวมากๆด้วยเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ช็อกมากๆเพราะย้ำอีกทีนึงว่านี่คือกองหลังที่ดีที่สุดในโลกและเขาคือผู้นำในทีมคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นผู้นำในห้องแต่งตัวด้วยอีกหนึ่งคน ทีมเนี่ย แน่นอนเราคิดถึงเขาคิดถึงเฟอร์กิลฟันไดนะครับแต่เราก็ต้องพยายามสู้ในแบบที่เราเป็นดังนั้นสิ่งที่ผมทำเขาบอกว่าสิ่งที่ผมทำก็คือผมพยายามเป็นผู้นำให้มากขึ้นด้วยทดแทนในส่วนของฟันไดในทางเทคนิคแล้วเนี่ย การเล่นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันต่างจากกองกลางตัวรับอย่างหนึ่งคือ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับ long ball ที่มากกว่า long ball คือบอลยาวครับ คือเล่นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยมันก็จะยืนสูงกว่ากองหลังถูกไหมครับบางทีบอลยาวที่มันจะโยนตักหลังลายเนี่ย มันก็จะหลุดไปถึงเซนเตอร์แบ็ก อย่างตอนโกเมสยืนคู่ฟันไดก็จะเป็นโกเมสกับฟันไดที่รับมือแต่พอมายืนตรงเนี้ยฟาบิโญ่ก็บอกว่าต้องพยายามรับมือลูกโยนไกลให้มากกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและพยายามจัดการทีมนะครับ นะ โอเคและสิ่งสำคัญฟาบินโญ่บอกเยี่ยมมากครับกับการได้คลีนชีทนัดนี้ อ่ะก็ต้องให้เครดิตกับฟาบินโญ่ด้วยนะครับเหมือนมีสถิติด้วยฟาบินโญ่เล่นเซนเตอร์แบ็กมา4เกมให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยคลีนชีทรวดทั้ง4นัด เท่าที่ผมจำได้มีเกมกับวูฟแฮมตัน นะในฟุตบอล FA คัพเมื่อปีก่อนนู้นแล้วก็มีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับบาเยิร์นเมื่อ2ปีก่อน แล้วก็มีอีกผมจำไม่ได้มีเกมนะมีไบรตันมั้งแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยเกมเนี้ย เท่ากับว่าคลีนชีททุกนัดที่ฟาบินโญ่เล่นเซนเตอร์แบ็กเป็นตัวจริง นะครับ คือผมเปิดผ่านๆมาแล้วก็ลืมแล้วว่าเปิดเจอจากไหนนะครับแต่ว่าก็พอนึกออกก็นึกประมาณนี้ทีนี้มาดูไวนาดุมบ้างครับไวนาดุมก็ชมฟาบินโญ่ว่าโอ้โหสุดจริงครับไวนาดุมบอกว่าฟาบินโญ่นี่สุดจริงเล่นเซนเตอร์แบ็กได้อย่าง สุดยอดมากนะครับ นะไม่เสียประตูด้วยได้คลีนชีทด้วยแล้วเล่นเนี่ย ไวนาดุมบอกว่านึกว่า เห็นมันเผินเนี่ยนึกว่าฟาบินโญ่เล่นเซนเตอร์แบ็กมาทั้งอาชีพซะหน่อยอ่ะมันแต่นี่เพิ่งเล่นนะแล้วก็เพิ่งเล่นกับโจโกเมสแค่ไม่กี่นัดด้วยมันก็เลยแบบยังมีไม่เข้าขากันบ้างแต่โดยรวมคือเขาชมฟาบินโญ่เลยว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ นะ นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้ ตัวของ ไวนาดุมเนี่ย เขาก็บอกนะครับว่าเขาได้พูดคุยกับฟันไดนะไวนาดุมก็บอกเขาได้พูดคุยกับฟันไดก่อนเกมเจอกับแจ็ค ฟันไดส่งข้อความว่าเอ้ยขอให้ทุกคนโชคดีนะ ส่งข้อความให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนแล้วก็ส่งให้กับไวนาดุมด้วยไวนาดุมก็เล่าให้ฟังแต่ทีนี้ไวนาดุมบอกว่าก็ยังไม่ได้คุยกับฟันได เยอะมากนะเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเรื่องที่ควรคุยกับฟันไดมากกว่าในช่วงนี้คือน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างการฟื้นตัวเป็นอย่างไรเข้าผ่าตัดวันไหนแผนการเป็นยังไงคุยกันเรื่องนี้มากกว่าที่จะคุยเรื่องฟุตบอลเพราะว่าวันดูบอกว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับฟันไดไม่ควรที่จะไปคุยไม่ควรที่จะไปคุยเรื่องฟันได นะครับมากจนเกินไปนะ ไม่ควรขออภัยไม่ควรที่จะไปคุยเรื่องฟุตบอลมากจนเกินไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ ทีนี้ครับเมื่อพูดถึงเรื่องเฟอร์กิลฟานไดค์แล้วเนี่ยนะครับ นะ เราก็มาดูกันที่เรื่องราวของคาร์โลอันเชลติกันสักหน่อยนะครับ อันเชลติเนี่ย แกให้สัมภาษณ์แถลงก่อนเกมครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวพวกเขาจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน โดยคาร์โลอันเชลติเนี่ยก็ พูดถึงนักข่าวก็ถามถึงจังหวะที่พิกฟอร์ดเล่นงานฟานไดค์อีกครั้งหนึ่งเขารู้สึกยังไงนะครับเขาก็บอกว่าแน่นอนชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือเขารู้สึกเสียใจกับเฟอร์กิลฟานไดค์ด้วยนะครับที่ฟานไดค์ต้องเจ็บและพักยาวทุกๆคนในสโมสรเอเวอร์ตันหวังว่าฟานไดค์จะกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดนะครับแต่ทีนี้ หลายๆคนมาบอกว่า พิกฟอร์ดเข้าบอลแบบไม่ระมัดระวังเข้าบอลแบบว่าไม่คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนตรงเนี้ยอันเชลติบอกว่าไม่เห็นด้วยตรงที่ คือจังหวะนั้นเขาเชื่อว่าพิกฟอร์ดพยายามเล่นบอลแต่มันเป็นการเล่นบอลในจังหวะที่ เข้าช้าไปนิดนึง มันก็เลยสร้างอาการบาดเจ็บให้คนอื่นได้แต่ซึ่งในโลกของฟุตบอลมันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในเรื่องของการเข้าปะทะช้า นะครับ นะคาร์โลอันเชลติก็พยายามปกป้องพิกฟอร์ดซึ่งผมเข้าใจที่คาร์โลอันเชลติพูดนะครับก็คือ จริงๆเขาไม่ได้อยากจะตั้งใจทำร้ายขนาดนั้นหรอกแต่พยายามจะเข้าบอลแหละแต่เข้าช้ามันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นทีนี้คำถามสำคัญคือเมื่อเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้ว VAR มากกว่าทำไมไม่ย้อนหลังและลงโทษ กับพิกฟอร์ดอันนั้นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินด้วยครับ ในเมื่อคนเข้าบอลผิดพลาดไปแล้วก็ควรต้องโดนใบแดงตามหลักถูกไหมครับแต่นี่มันไม่โดน นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวพูดถึงฟานไดค์แล้ว มันก็มีข่าวมาครับ สื่อในประเทศอิตาลีนะครับรายงานนะครับว่า สื่ออย่าง Sport Media Set นะครับสื่อในอิตาลีบอกว่า ลิเวอร์พูลเราเนี่ยให้ความสนใจไปที่โอซานคาบักนะครับกองหลังของชาลเก้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปร่วมแย่งวง ร่วมวงกับเอซีมิลานนะครับในการล่าตัวกองหลังคนนี้นะครับ นะ อาจจะวางเป้าหมายในซัมเมอร์หน้าหรือไม่แน่อาจจะเป็นมกราคมนี้เลยด้วยซ้ำนะครับวางเป้าหมายและโดยค่าตัวของ โอซานคาบักเนี่ยเขาคาดว่าอยู่ที่ประมาณสัก30ล้านยูโร นะครับก็รอติดตามกันต่อไปครับแต่ว่าเบื้องต้น เมื่อมันเป็นข่าวที่รายงานมาจากสื่ออังกฤษเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่สื่ออิตาลีครับยังไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่เพราะว่า คือถ้ามันรายงานจากสื่อเยอรมันยังพอเข้าใจได้เพราะนักเตะอยู่ชาลเก้ รายงานจากฝั่งอังกฤษก็ยังพอเข้าใจได้เพราะว่าลิเวอร์พูลอยู่อังกฤษแต่นี่มันมาจากอิตาลีมันมาข้ามสายพันธุ์นะครับผมเลยรู้สึกว่าเขาแค่เขียนข่าวให้ตรงกระแส ผมรู้สึกว่าเขาเห็นว่าฟานไดค์เจ็บก็เลยเขียนโยงไปเอาข่าวเก่ามาเล่าใหม่เขียนโยงไปสำหรับสื่ออิตาลีเจ้านี้ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ ทีนี้มาดูเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยกล่าวชื่นชม3ประสานตัวสำรอง นะครับ DMS นะเดียโก้โชต้ามินามิโนะชากิรี่นะครับ กล่าวชม3ประสานคนนี้ เราจะเห็นว่าในเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยก็เพิ่ง ไปดูเทปย้อนหลังนะใน beIN พอสมัครสมาชิกแล้วอ่ะมันสามารถดูย้อนหลังได้ full match เลยผมก็นั่งดู full match เพิ่งดูเมื่อวานนี้ตอนดึกๆเพราะว่าไม่มีเวลาดูเลยครับตอนกลางวันเนี่ยทำงานตลอดเลยครับก็ต้องมาดูตอนดึกแล้วก็ อ่ะได้เห็นรูปเกมแล้วแล้วผมก็ได้เห็นเหมือนกับสิ่งที่เจนคอปเห็นแล้วครับว่า3ประสาน3คนนี้ ลงมาในช่วงนาทีที่60เปลี่ยนตัวพร้อมกันเลยเอา3ประสานตัวจริงออกเอา3ประสานสำรอง ลงไปแล้วสร้างความแตกต่างได้เหมือนกันสร้างความแตกต่างได้เหมือนกันทั้ง3คนเลยนะครับดูจะมีความ มุ่งมั่นความกระหายและเป็นอีกมิติหนึ่ง นะครับ ซึ่งเจนคอปก็ชมครับว่า3คนนี้เนี่ย โอ้ เยี่ยมเลยนะครับ3คนนี้เยี่ยมเลยคือแน่นอน ครับมันเป็นเกมที่ยากเหมือนกันเพราะว่าอาแจ็กซ์เนี่ยพยายามเล่นเจาะทางด้านกว้างทีมก็ต้องพยายามปรับ formation นะครับเขาบอกปรับ formation มายืนเกมรับ ให้แน่นขึ้นเป็นระบบแบบประมาณ 4-5-1 ยืน formation เกมรับให้แน่นขึ้นเล่นเกมรับให้มั่นคงมากขึ้นปิดพื้นที่ปิด space และทีนี้ พอเล่นรับให้แน่นเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นเกมสวนกลับได้มี big space นะครับเล่น counter attack นะ แล้ว ถ้าจะเล่น counter attack ในช่วงเวลาแบบนี้มันก็ต้องการคนที่แข้งขาสดใหม่ fresh leg นะครับ ก็เลยจัดเลยครับเปลี่ยน3คนลงไปให้หมดเลย แล้วปรากฏว่าแม้ว่าสนามอาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่แต่เจนเขาก็ชมว่า3คน D T R D M D M S นะครับโจต้ามินามิโนะ แล้วก็ชากิรี่เนี่ย3คนช่วยทีมได้มากชากิรี่เนี่ยเล่นได้อย่าง สดชื่นนะครับมีความ special นะครับพิเศษขณะที่ทาคุมิมินามิโนะเนี่ยอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าเขาชอบเล่นในพื้นที่ between the line เจนเขาบอกนะครับเล่น between the line ขึ้นไปเชื่อมบอลเชื่อมเกมเล่นไล่บอลเล่นได้อย่างโอ้โหอย่างกับ machine เมื่อวานนี้คล็อปก็พูดไปแล้วโชต้านี่ก็คือ machine อีกคนนึงที่คอยที่จะสร้างสรรค์โอกาสเล่น 1-1 หาสถานการณ์ลุย 1-1 กับคู่ต่อสู้อยู่เสมอนะครับนะแม้ว่าแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้มีหลายโอกาสที่มีโอกาสจบ แต่เราก็ทำไม่ได้แต่ท้ายที่สุดทั้ง3คนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตรงนี้เนี่ยอ่ะจบละคำพูดเจนคล็อปแต่มาที่เรื่องความเห็นของผมบ้างผมมองว่าที่ผมเห็นเมื่อวานนะครับทั้ง3คนลงไปแล้วเล่นแบบสดใหม่จริงโชต้าก็มีโอกาสยิงแต่ติดบล็อกส่วน มินามิโนะเนี่ยมีโอกาสยิงครั้ง2ครั้งแล้วเล่นกับชากิรี่ก็เยี่ยมชากิรี่ก็มีลูกนึงแทงท้ายเกมใช่ไหมแทงให้กับมินามิโนะหลุดเข้าไปยิงแต่ก็ติดเซฟโอนาน่าคือแบบ ช่วงเวลาที่เราเริ่มมีโอกาสยิงตรงกรอบมากขึ้นเนี่ยมันมาจากการที่ช่วงท้ายที่เราส่ง3คนนี้มา30นาทีสุดท้ายเรามีโอกาสยิงตรงกรอบมากขึ้นจาก3คนนี้ คือผมรู้สึกว่า3คนนี้ก็ยังไม่ได้ดีไปกว่าซาร่ามาเน่ฟิมิโน่หรอกแต่ มันเห็นภาพว่าเปลี่ยน3คนมาสร้างความแตกต่างได้เหมือนกันและ เห็นมิติที่ว่า squad depth ของเรา3แนวรุกถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนยังไงเวลาจะเปลี่ยนตัว มีเปลี่ยนโอริกี้ลงมานะครับ แล้วก็โอริกี้บางทีก็ทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้ มันไม่บ่อยนะครับที่เราจะเห็นเราเปลี่ยน3ตัวพร้อมกันซึ่งตั้งแต่ครอบคลุมทีมมามันน้อยมากครับที่เปลี่ยนแบบ3กองหน้าพร้อมกันแบบนี้นะครับ มันแปลว่าเจนคอปค่อนข้างมั่นใจในโชต้าชากิรี่มินามิโนะ ซึ่งพอเราเห็นชื่อชั้นของ3คนนี้แล้วมันพอที่จะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราไม่มีใครแทนซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ได้เลยแต่ตอนนี้ อ่ะมันคงไม่ได้แทนกันแบบ 100% แต่มันได้ 70 80 90% มันก็โอเคขึ้นนะตรงนี้ผมเห็นด้วยกับที่เจนคอปกล่าวชมทั้ง3คนนะครับ นอกจากนี้เจนคอปยังชมไปที่เจ้าหนูลิสวิลเลียมด้วยแม้ว่าจะได้ลงเล่นเพียงแค่ 3-4 นาทีสุดท้ายช่วงทดเจ็บแต่เขาก็บอกว่ามันเป็น step ที่ยิ่งใหญ่ เขาบอกว่าลิสวิลเลียมเนี่ยจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนแรกยังอยู่เล่นกับฟุตบอลนอกลีกอยู่เลยมาวันนี้เขาได้เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในช่วงเวลาสั้นๆแต่นั่นคือก้าวสำคัญของเจ้าตัวนะครับมันเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมมากนะและคนอื่นๆก็ทำได้ดีด้วยเจ้าตัวเองลิสวิลเลียมก็บอกว่าโอ้โหปลื้มมากๆมันเป็นเหมือนฝันที่ได้เล่นในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกแล้วเขาบอกว่าเขาจะก้มหน้าก้มตานะเจ้าหนูเนี่ยบอกจะก้มหน้าก้มตาซ้อมฝึกซ้อมให้มากกว่าเดิมฝึกซ้อมให้หนักเฝ้ารอโอกาสถ้าได้รับโอกาสก็จะพร้อมลงเล่นแล้วก็จะรอในศึก FA ครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยคือจะพยายาม รักษาฝีมือแบบนี้เอาไว้แล้วใน FA ครับหวังว่าจะได้ลงเล่น ผมว่าเขาได้ลงเล่นแน่แล้ว ผมว่าตอนนี้เขาขยับขึ้นมาเหนือคูเมติโอไปแล้วนะ แล้วผมเพิ่งมาเห็นรูปร่าง เช็ดแค่ สูงว่ะ คือดูภาพเนี้ย คือเจเกนคล็อปอ่ะ เจนคล็อปสูงเท่าไหร่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจนคล็อป193เซนติเมตร แล้วดูเจนคล็อปจับมือกับลิสวิลเลียมแล้วดูขนาดตัวลิสวิลเลียมมันเพิ่งเห็นใกล้ๆเนี่ย ถ้าผมเดาจากสายตานี่เกือบ200เซนเลยนะ นี่เกือบ200เซนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอลอง search สดๆสิว่ามันแต่แน่นอนบางทีในเว็บไซต์อ่ะพวกดาวรุ่งอ่ะมันจะยังไม่อัปเดตครับมันจะยังไม่อัปเดตนะแต่ผมจะลองดูผมค่อนข้างเชื่อเว็บไซต์ Transfer Market มากกว่าเว็บอื่น Wikipedia เนี่ยบางทีไม่ค่อยอัปเดต โอ้โห Transfer Market ยังไม่อัปเดตเลยเพราะว่ามันยังเป็นดาวรุ่งที่อยู่ดีๆเพิ่งโผล่ขึ้นมามีชื่อกับลิเวอร์พูลอ่ะนะครับผมจะพยายามหาส่วนสูงลิสวิลเลียมนะ อ่ะถ้างั้นลองดูวิกิพีเดียก่อน วิกิพีเดียก็ไม่อัปเดต เอาเป็นว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ส่วนสูงที่แท้จริงนะครับ เรายังไม่รู้ส่วนสูงที่แท้จริงมีคนบอกไหม คือในเห็นไหม มันยังไม่อัปเดตมันมีเคยระบุเอาไว้ ไม่รู้เว็บไหนระบุไว้บอก188ซึ่งไม่ใช่แล้วเด็กมันเพิ่งอายุ18 19มันสูงได้อีกแล้วเราเห็นจากภาพเมื่อสักครู่นี้ สูงกว่าเจอร์เก้นคล็อปเอาง่ายๆสูงกว่า193แน่อาจจะ197 198เลยผมดูจากสายตาเมื่อสักครู่นี้นะเอามาดูกันที่เจมส์มิลเนอร์พูดถึงเคอร์ติสโจนกันบ้างเจมส์มิลเนอร์บอกว่า เดี๋ยวเคอร์ติสโจนเนี่ยได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกอีกหลายๆนัดแน่นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คือเจมส์มิลเนอร์ชมเลยครับว่า สาเหตุที่เคอร์ติสโจนได้ออกสตาร์ทเนี่ย ในเกมแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าเขาดีพอจริงๆเขาเป็นผู้เล่นที่ดีก็พูดเหมือนเจอร์เก้นคล็อปเลยว่านี่คือผู้เล่นที่ดีจริงๆเรารู้กันดีนะ แล้วก็นี่จะเป็นนัดแรกหลังจากอีกหลายๆนัดที่จะตามมาแน่นอนนะครับ นะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำคือเพิ่งมารู้เมื่อวาน คือสมมติวันเตะวันพุธใช่ไหมครับเจ้าตัวเพิ่งมารู้ตอนค่ำๆวันอังคารคือรู้ตัวล่วงหน้าประมาณวันหนึ่งเจนคล็อปเดินมาบอกนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเองจะได้ลงนะเจ้าตัวนี่ตะลึงนะครับแล้วก็แบบเฮ้ยตื่นเต้นนะครับแล้วก็ได้ลงเล่น45นาที หลังจากจบ45นาทีเจมส์มิลเนอร์บอกว่า เคอร์ติสโจนกลับเข้าห้องแต่งตัวคือรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเฮนเดอร์สันจะลงเล่น45นาทีหลัง แต่45นาทีตัว45นาทีแรกที่ตัวเองเล่นเนี่ยตัวเองก็ปลื้มแล้วครับแล้วนั่ง ฟินเลยนะครับคือแบบมันเป็นก้าวเล็กๆสำหรับผู้เล่นบางคนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็น step ทีละ step ได้ผมว่าเคอร์ติสโจนอ่ะ ค่อยๆไล่ step จริงนะ อาจจะไม่ได้หวือหวาแบบว่าขึ้นมาแล้วแบบปุ๊บยึดตัวจริงยึดตัวจริงไม่ใช่แต่ผมว่าเคอร์ติสโจนมันได้ลงเล่นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ฉายแววว่า เล่นในระดับผู้ใหญ่เล่นได้อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเกมรับอาจจะต้องมีปรับปรุงเกมรุกอาจจะต้องปรับปรุงบางจุดแต่เราเห็นแววบางอย่างว่า มันตอนนี้ พูดได้เต็มปากเลยว่าเคอร์ติสโจนเป็นสำรองที่ดีคนหนึ่งเลยเป็นสำรองที่ดีในแดนกลางของเราคนหนึ่งเลยแบบชัดเจนเลยนะครับ ส่วนเรื่องมาเน่เนี่ยผมขอแก้หน่อยเมื่อวานนี้ผมแปลผิดไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่นิดแหละมันความหมายเปลี่ยนเหมือนกันคือเจอร์เก้นคล็อปบอกว่ามาเน่เนี่ยมีอาการช้ำฟกช้ำเนี่ยตรงบริเวณที่เอาน้ำแข็งประคบเนี่ยมา 2-3 วันแล้ว 2-3 วันก่อนอันนี้มีอาการแล้วซึ่งพอล่าสุด นาทีที่60เนี่ยเปลี่ยนตัวออกยกชุดเนี่ยมาเน่ยังมีอาการเจ็บๆนิดนึงตรงนี้ก็เลยเอาน้ำแข็งประคบซึ่งเจนเขาบอกว่า no problem ครับมันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เมื่อตอนพอเขาไม่ได้เล่นก็เอาน้ำแข็งประคบก็เป็นเรื่องปกติดังนั้น ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การกายเขาเรียกว่านะปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่แล้วสำหรับคนที่มีอาการช้ำอาการอะไรแบบนี้ อาการช้ำหนองอะไรแบบนี้มันต้องเอา ไอ้เนี่ยประคบ นะก็ไม่แปลกครับด้วยสไตล์ของมันนี่มันก็ต้องมีอาการบาดเจ็บบ้างนะครับใช้ร่างกายเยอะนะ มา scout ฟอร์มนักเตะเรากันนิดนึงพวกที่ไปปล่อยยืมตัวฮาร์วีย์เอเลียตเนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยได้ลงเล่นกับแบ็กเบิร์นนะครับ แม้ว่าแบ็กเบิร์นจะแพ้วัตฟอร์ด 3-1 แต่ว่า ได้รับคำชมครับจากทั้งกุนซือของแบ็กเบิร์นก็ชมว่าโอ้โหเจ้าหนูนี่เล่น เจ้าหนูเอเลียตเนี่ยเล่นร่วมกับกองหน้าของพวกเขานะครับ อาร์มสตรองเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม นะขณะที่แฟนบอลของแบ็กเบิร์นเนี่ยผมไปดูมานะว่าเขาพูดยังไงกันบ้างแล้วดูสถิติคือสถิติเนี่ยขนาดเพจของแบ็กเบิร์น เพจของแฟนบอลแบ็กเบิร์นยังทำรูปสถิตินี้ขึ้นมาเลยคือเล่นดีมากในเกมแรกแล้วเล่น90นาทีแล้วก็เหล่าพวกแฟนบอลแบ็กเบิร์นก็ชมว่าไอ้เจ้าหนูนี่มันเก่งเกินอายุนะ17ปีแต่เล่นคลาสในสนามเนี่ยเป็นตัวจริงได้เลยนะครับก็ เห็นแบบนี้ก็ยิ่งปลื้มใจเข้าไปใหญ่ดูทรงแล้วตัวจริงแบ็กเบิร์นยาวๆทั้งซีซั่นครับขอให้เก็บกระดูกพัฒนากระดูกพัฒนาฝีเท้าแล้วกลับมาปีหน้าอายุ18ปีเนี่ยกลับมาในปีซีซั่นมาลุ้นกันต่อว่าจะได้ขึ้นชุดใหญ่ไหมถ้ายังไม่ได้ขึ้นจะปล่อยยืมอีกผมก็รู้สึกเฉยๆเด็กมันเพิ่งอายุ17ปี18ปียังปล่อยยืมตัวได้อีกหลายปีให้เก่งให้กระดูกแข็งกว่านี้ค่อยกลับมาก็ได้นะครับก็รอดูปีหน้าเดี๋ยวเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับมาดูกันที่สตีเวนเจอราร์ดกันบ้างครับนะกุนซือของพวกเราไม่ใช่ ตำนานของพวกเรา แล้วก็ในอนาคตไม่แน่อาจจะก้าวมาเป็นกุนซือของเราก็ได้ล่าสุดคุมทีมในแชมป์ในยูโรป้านะครับก็ พาทีมชนะสตองดาริแอส 2-0 ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกหนึ่งที่ นักเตะของพวกเขาเนี่ยนักเตะของเจอราร์ดยิงเนี่ยก็คือเคมาลูฟเนี่ยโอ้โหลูกนี้สวยมากยิงตอนทดเจ็บนะครับดูครับในจังหวะที่เล่นเกมสวนกลับนะครับ ล็อก1ล็อก2นะครับหลบผู้เล่นไป1ไป2ไปคนเดียวเลยครับแล้วก็พอหลุดมาตรงบริเวณเส้นกลางสนามซัดไกลตูม บอลฮุกครับผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ครับยิงครึ่งสนามเข้าเจอราร์ดบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ นี่คือหนึ่งในลูกที่ยิงในช่วงทดเจ็บแล้วสวยที่สุด ที่เจอราร์ดเคยเห็นครับเจอราร์ดบอกนะเขาบอกว่าตลอดอาชีพเนี่ยตอนเขาเป็นนักเตะเขาก็ยิงท้ายเกมหลายๆลูกเหมือนกันแต่หนึ่งในลูกที่สวยที่สุดเขาขอยกให้เป็นลูกนี้เลยที่เขาเห็นมาในชีวิต โอ้โหก็สวยงามแล้วก็เรนเจอร์กำลังผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับในลีกเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปชนะเซลติกมาด้วย คือ step แรกของเจอราร์ดเนี่ย ถ้าพาเรนเจอร์เป็นแชมป์ลีกสกอตแลนด์ได้อันนี้ไม่ธรรมดานะ เรนเจอร์เนี่ยไม่ได้แชมป์ลีกสกอตแลนด์มากี่ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่ถูกปรับตกชั้นไปอ่ะอยู่ไปหล่นไปลีก3ขึ้นมาแล้วก็ตามเซลติกมาตลอดแต่ตอนนี้ช่องว่างระหว่างกับเซลติกเนี่ยมันใกล้มันแคบลงแล้วแถมตอนนี้เหมือนจะเหลื่อมเซลติกแล้วด้วยก็หวังว่าเรนเจอร์ของเจอราร์ดจะ ลุยแล้วก็ ไปถึงแชมป์ได้ มันเป็นการสร้างโปรไฟล์อย่างหนึ่งเลยนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะครับฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คด้วยกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับแล้วก็ อย่าลืมสปอนเซอร์ด้วยนะครับสำหรับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับแล้วก็รวมไปถึง Suzuki GL Max Edition นะครับ Suzuki Swift GL Max Edition ฝากไว้ด้วยใครสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศรวมไปถึงยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองนะครับ ยาถ่าย1 2 3แล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บฝากเอาไว้ด้วยวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ